วิวลองถามความรู้สึกคนดูดิว่าคือคนดูเขาคิดอะไรถึงให้กายไปท้า1-1สไนวะ
เอาตรงๆเลยนะ
ว่าไหม
สำหรับวิวนะวิวคิดว่ายังไงก็สู้ไม่ได้เว้ยคือแบบใช่คือมันมีคนขอมาเยอะมากแบบพี่วิว1-1กับพี่กายหน่อยพี่วิว1-1กับพี่กายหน่อยเดี๋ยววันนี้จะ1-1ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
อ้าว แล้วก็จะได้ไม่ต้องขอสักทีใช่ไหม
ใช่คือให้มันรู้ไปเลยว่ายังไงก็สู้ไม่ได้แม่งคือต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวนี้วิวไม่ได้เล่นทุกวันด้วย snipe อ่ะวิวพยายามเล่นปืนอื่นคือแทบจะไม่จับ
อ่า
snipe เลย แล้วอย่างไอ้น้องกระปอมอ่ะที่น้องกายก็รู้จักใช่ไหมคือเวลาน้องมัน
เด็กปั้นเด็กปั้นเด็กปั้น
น้องมันมาเล่นด้วยวิวจะให้น้องมาจับ snipe ไปเลยวิวก็เลยจะไม่มาแย่งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใครที่จะเล่นก็เล่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเปลี่ยนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้จะมา1-1กับกายแต่ว่าวิวต้องขอก่อนว่ากายต้องแบบเล่นกระบอกเดียวโอเคป่ะ
อ่า ได้ผมไม่ได้อยู่แล้วผมไม่ได้อยู่แล้วผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อยาก คือถ้ากระบอกเดียวมันสู้ไม่ได้จะไป ไม่เล่นอีกอะไรอีกเลย
อ่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเราดูเข้าห้องมาเข้าห้องมาคุณพร้อมไหมครับคุณ Willcomeback
<laughs> จะถามว่าพร้อมไหมเอ้าไม่มันจะอะไรแล้ว
เฮ้ยแล้วจะไปดู
พร้อมมาตั้งแต่เกิดค่ะเพราะว่าพ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก
เย็ดเคเขาก็มา
ธรรมดาที่ไหน
ถ้าพอแล้วไปแล้วเขาดูนะแล้วเขาดูไม่ต้องขออีกนะทีเนี้ยไม่ต้องขอแล้วนะ
ใช่ คือต้องให้คุณกายเขาอ่อนให้นะทุกคนไม่งั้นสู้ไม่ได้เอาจริงต้องบอกเลยว่าคมมากคืออยู่เหลี่ยมไหนก็โดน
คือไอ้ไม่คือคนดูเอาง่ายๆผมเล่นสไนทุกวันน่ะผมเล่นสไนทุกวันน่ะ
จับทุกเกมด้วยป้ากายอ่ะ
ผมเกือบจับทุกเกมแต่ว่าช่วงนี้ให้บูมจับเพราะว่าบูมมัน stream ด้วยกัน
อ๋อ
แต่ก็ช่างยังไงก็ช่างอ่ะก็บอกเดียวนะเล่นวาเล็กแค่กระบอกเดียวอ่ะ
แล้วถ้ากายกับก้านี่ใครชนะวะ
โอ้ยเห็นบอกเลยเห็น
<laughs> อยากรู้จริงๆนะ
คือง่ายๆอ่ะคมสุดในบ้านน่ะคมสุดในบ้าน
ในบ้านมีกี่คนมีคนเดียว
มีคนเดียวดิ
ก็บอกเดียวมันสู้ยากเหรอกาย <laughs> โอ๊ยเขากระแทกโต๊ะ ตื่นเต้นไปหน่อย
เออ
รู้แหละว่าต่อให้ใช่ปะล่ะ
เออไม่ได้ต่อให้เลยก็บอกเดียวมันเล่นยากอ่ะ
ใช่ <laughs> มันมีกี่กับ
แต่ก็มันไม่เกินความสามารถในกายอยู่แล้วเอาจริงอ่ะ
จะรอดูแต่ถ้าสองกระบอกวิวสู้ไม่ได้ว่ะสับยังไงให้มันไววะแม่งมือวิวไม่ได้จริงๆ
มันอยู่ที่นิ้วด้วยนิ้วต้องไว
แสดงว่าใช้นิ้วบ่อยนะไปตรงไหนซ้ายขวา
เนี่ย เอาเล่นเกมไงก็กดเกมไง
อ๋อ กดเกม เฮ้ยก็ได้อยู่นะเว้ยก็บอก
มันมีโคโน่ มันมีโคโน่เฉยเลยแม่งเลย
เอาก็เก็บไว้ใช้ไงเกมเมื่อกี้ไม่ได้ใช้ถกขากางเกงแม่งร้อน
อ่ะ เอาจริงแล้วนะ
ได้ เฮ้ยถ้าไม่ไหวสองก็บอกกันได้นะครับ
ก็บอกเดียวผมก็ไหวก็บอกเดียวอ่ะ
อ๋อโอเครู้ว่าต่อให้รู้แหละว่าไม่อยากรังแกผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> ทำไมหัวเราะแห้งวะ
เฮ้ย เปิดหมดก็
เฮ้ยไหวยังไงก็ไหวโอ้ เพิ่งพูดอยู่
กูจะไหวไหมเนี่ย
<laughs> เพิ่งพูดอยู่ว่ามือหนึ่งในบ้าน
เลย
รู้อย่างนี้ กระโดดยิง เอ้า เฮ้ยโดนได้ไงวะ วิชานินจา โอ้ อะไรวะ อะไรวะ
วิชานินจาวิชานินจา
วิวีพรางตัวรู้จักเปล่า
นี่วิชานินจา วิชานินจาลองทดสอบให้กายเล่นสองกระบอกรัวไหมว่ามันอาการเป็นยังไง
ลองเลยลองเลยลองเลย
อ่ะ ลองดูนะ
อาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอสิ
เดี๋ยวลองดูว่าอาการมันจะเป็นยังไงในเมื่อกายเล่นสองกระบอก
เฮ้ยเฮ้ยก็มาดิครับฮุกฮุก
ไอ้วอตั้งกันเพลินอะบอกเลยสองกระบอกอะ
ยังไม่ทันตั้งได้ตายแล้วมั้งเอาตรงปกติวิวไม่ค่อยชอบตั้งไอ้วอลอะ โอ้ย
อันนี้คือสองกระบอก
โอเคกลับไปใช้หนึ่งกระบอกเถอะขนาดหนึ่งกระบอกยังโดนยิงเลยเนี่ยบ้า
ไม่ได้เดินไอ้วอไม่ได้ตั้งอะบอกเลยสองกระบอกอะไอ้วอไม่ต้องตั้ง
คือมันไวจริง กายเคยแพ้สไนใครปะ1-1อะ
ยังไม่เคยหนึ่งหนึ่งแสดงกับใครอะ
ลอง1-1กับก้าดิ
โอ้ย
ยังไงต้นกล้ายังไงก็แพ้ใช่ไหมกล้ามันอ่อนกล้ามันเก่งอย่างเดียวแหละครับปากอะปากอะ แค่นั้นแหละ
อ้าวนี่คุณว่าพี่ชายผมนะนี่คุณบูลลี่เหรอ
<laughs> ไม่ได้บูลลี่พูดความจริงโอ้โหพูดความจริง โอ้ยโอ้ย อุตส่าห์โดนไปตั้งนัดหนึ่ง
คนดูทำอะไรกันอยู่คนดูคิดอะไรกันอยู่เนี่ยเอ้ย
คนดู ใช่คนดูไม่ให้กำลังใจผมเลยอ่ะคนดู เอาหมีมาโดนยำได้ไงอ่ะ
รอบนี้แบบ timing เลยเอาแบบว่าเขาเรียกว่า position ของ sniper เลยแบบซุ่มยิงเลยเอาแบบซุ่มยิงเลยอะเอาแบบซุ่มยิงเลย
ซุ่มยิงเลยเหรอ
แบบแอบไปเลยอะ
ได้
อี
<laughs> รอดูวิชานินจา
ไหนวะ
ก็ซุ่มยิงไง
มันอยู่ไหนของมันวะ
ไม่บอก
เห็นนะนั่งมาทำไมอ่ะ
<laughs> เห็นเหรอ เห็นได้ไงวะ
เห็นนะนั่งมาทำไมอ่ะ
เห็นได้ไงวะตาดีเลยวะเฮ้ยเปิดโปรดิ อ้าวอะไรวะโอ้ย ทำไมพี่โดนนัดเดียวแล้วกันโดนหัวเลยอ่ะ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวแม่งเอ้ย
เม็ดเดียว
หัวแตกเลย
เม็ดเดียวก็เต็มหัวเม็ดเดียว
เฮ้อเนี่ยก็ดูไว้คนดูนี่ขนาดกระบอกเดียวนะ แม่ง
เม็ดเดียว
น้ำตาจะไหลว่ะ
ผมขอสอบถามนะครับคุณรู้สึกยังไงบ้างครับคุณ Willcomeback ที่คนดูเขาให้ผมเนี่ยไปท้าหนึ่งหนึ่งแสดงคุณครับ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะที่เขาเห็นในถึงความโหดของเรานะแล้วก็บอกว่าไปทักหนึ่งหนึ่งกับพี่กายหน่อยนะคะคือต้องบอกว่าคุณกายเขาโหดมากนะทุกคนคือเล่นในมือถือว่าโหดแล้วเล่นในคอมโหดกว่าจริงอันนี้จริง
ผมขอสอบถามนะครับคุณคิดที่จะแก้มือไหมครับคุณ Willcomeback
ต้องแก้แล้วล่ะขอแก้มือหนึ่งเกม
โอเคงั้นผมให้ระยะเวลาคุณไปฝึกฝนมาก่อนแล้วกันนะครับผมนะ
โอ้โห ขอเวลา2 นาทีฝึกฝน
2 นาทีแค่ 2 นาทีอะนะ
โหดขึ้นแน่นอนโหดขึ้นแน่นอน
แค่2 นาทีอะนะ
ใช่ขอพักแป๊บนึงไงเดี๋ยวต่อเลย
โอเคยังไงก็คนดูก็อย่าลืมไปติดตามช่องYouTube ของคุณ Willcomeback ด้วยนะครับผมนะคนดูครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันนะครับคนดูและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมนะคนดูครับ
ติ้ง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  Yes sir
กระดิ่งติ๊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 งและก็นะครับฝากไว้เลยไม่ต้องให้ผมไปท้าคุณ Willcomeback นะเพราะว่าผมไม่อยากทำร้ายสุภาพสตรีนะครับผมนะคนดู
อ๋อใช่ใช่ใช่
ผมอยากทำร้ายนะครับเมื่อกี้ผมแบบจำเกือบไม่ลงอ่ะเกือบยิงไม่ออกอ่ะปืนเกือบแบบยิงไม่ได้อ่ะแต่ว่าเม็ดเดียว
เหรอ ยิงเต็มหัวเลยนะ เต็มกระบาลเลยนะ อืม
อ่ะยังไงก็ไว้คลิปหน้าครับคนดูจากคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบาย
You are so cute, baby. I wanna you by my side. Can you my lady? Please you love it, love me tonight. ถ้าฉันจะขอให้เธอมาอยู่กับฉันจะได้ไหม ก็เธอน่ารักฉัน